สวัสดีครับ พบกับผม Deathmatchz Channel นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวจี้โดรนสร้างโล่นะครับ โดยผมเล่นเซตของนาเดียปกติ โดยถอดหมีโจรสลัดออก แล้วใส่โดรนสร้างโล่แทนนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะครับว่า ในแผนที่ไรน่าเนี่ย มันจะเป็นยังไง
ยินดีต้อนรับค่ะ เริ่มเกม มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สอง
เขามีดัก
ยินดีต้อนรับเข้าสู่อารีนา
เดี๋ยวเราจะดูความสามารถของหลุมดำด้วยนะครับ ทีนี้คือ
Double สิบสอง
โอกาส เจ็ดสิบ เทิร์น โอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็โอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สลับหลุมขาวดำนะครับ เดี๋ยวเราจะได้ดูว่ามัน
ห้า
สลับแบบไหนเนาะ
สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว
นี่นี่นี่เห็นไหมครับ เมื่อกี้เป็นหลุมดำนะครับ ตรงเนี้ย ตอนนี้กลายเป็นหลุมขาวแล้วเห็นไหม มันเป็นดักเมืองของมันเองเห็นไหม อ่า เดี๋ยวรู้เรื่อง
Double สิบ ใช้การ์ดป้องกันไหม
ตัวนี้มันมีเชิญด้วยนะครับ
ไม่นะ ยึดเมืองได้แล้ว ตาฉันแล้ว
ตัวเลนน่าเนี่ย มันมีโอกาสเชิญปาร์ตี้ด้วย
สิบ
กรุณาเลือกฟังก์ชันพิเศษ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
ถ้าเราใส่โดรนสร้างโล่มาเนี่ย มันดักหลุมเนี่ย เราไป มัน มันมีจี้นี่ด้วยใช่ไหม มันยืนดักอยู่เนี่ยเราไปตกปุ๊บเราก็มานี่เลยนะ
Double แปด
มันก็ดีอย่างนะ
เจ๋งอะ เมืองถูกยึดไปแล้วสร้างแลนด์มาร์คสิบ
แล้ว
เป็นที่ที่ป่วนมากอะ สมควรหานะครับ
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์คสิบ
เฮ้ย เป็นเหยียบเลยบ้านมันวะ
ใช้การ์ดป้องกันไหม
ตั้งโหย
ไม่นะ
ตั้งเยอะตั้งแยะไม่ไปที่เป็นพันไร่
สิบเอ็ด
โดดมาละ ผมมันจะขังผมเนี่ยนี่เชิญ โลผมหายเห็นไหมครับ
เสี่ยงดวง
โลผมหาย ไม่เป็นไร
ตาฉันแล้ว Double สิบสองตาฉันแล้ว
นี่ผมส่งผมสร้างโล่ใหม่ก็เห็นไหม เนี่ย มันสร้างโล่มาให้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โอกาสไม่ใช่น้อยนะครับ
สิบ
โอ้โห อะไรวะ ต้องออกสิบสองออกสิบ
ใช้การ์ดป้องกันไหมใช้การ์ดป้องกัน
โอ้ โคตรเลยอะ
ไม่นะ
เกมป่วยชิบหายเลยวะ
เก้า
โอ้โหไม่มีแลนสักแลนเนี่ยกี่เธอแล้ววะเนี่ย
เย้ คือเมืองถูกยึดไปแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
โอ้ เป็นไปได้ไงวะ
ตาฉันแล้ว
เนี่ยสิบสอง
Double สิบสอง ตาฉันแล้ว ห้า
โอ้ ทุเรศเอ
ตาฉัน้แล้ว
ย
สิบเอ็ด
อื้อหือทอยได้ สุดจะบรรยายสรรพคุณในการทอย เหนื่อยไหมจ๊ะทอยแบบนี้
สิบ
เชิญอีกละ เรามีหมวกป้องกันอีกสองนะ เป็นหลุมขาวเห็นไหมครับเนี่ยตรงนี้เป็นหลุมดำ เลนหน้านี่จบละเจอจี้นี้เข้าไป
ตาฉันแล้ว
สิบสองอีกรอบดิ โอ้
Double สิบสอง
จี้เป็นพันไล่แม่งตกแต่แรงมาเลย
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้โหเงาไม่ออกด้วย
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค Double สิบ สร้างแลนด์มาร์ค
เชิญเลย
ตาฉันแล้ว เก้า กรุณาเลือกฟังก์ชันกรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
ฉันพิเศษ
มาเชิญไปแล้วหนึ่งซิงเกิล ไม่มีอะไรกันนะฮะอย่างนี้ แต่เมืองของนาเดียก็ยังแพงอยู่นะแต่ว่าไม่มีเงานะ
สุดยอด ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
ถึงแม้ว่าหมีโจรจะเอาออกไปแต่
มาเลยมาเลย
มันก็ยังแพงอยู่ ถึงจะไม่แพงมาก แต่มันก็ยังแพงอยู่ เดี๋ยวลองอีกสักเกมหนึ่งแล้วกัน ดูซิจะเจอตัวอะไรอีก เลน่านี่จบเลยนะครับ ถึงจะใส่จี้หมีเนอร์มาดัก มันสลับเป็นหลุมดำ ผมตกผมก็กลับไปที่ปลอดภัยอะเอาง่ายๆ
เริ่มเกม มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลยยินดีต้อนรับเข้าสู่อารีนา
นอกจากมันจะวางหลุมดำใส่ใส่เมือง เท่านั้น
ตาฉันแล้ว
ตายมีทันเกิด อันนี้อะไรเจ้าหญิง ตัวนี้
ตาฉันแล้ว
อะไรไหมครับมีโล่มาแล้วเห็นไหม มันชาร์จโล่เลยไหม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ดีนะ
สาม
ใครไม่หานี่พลาดนะจ๊ะ
สร้างแลนด์มาร์ค
และนาเดียมันทำให้อึดเยอะมากนะ ผมบอกเลย ไหนมาไหนจะมีหมวกกำแพงอีกนะ มีอันนี้อีกโอ้โหอันนี้ชาร์จแบบไม่หยุดอะโอกาสเจ็ดสิบนี่ไม่ใช่น้อยๆอะ
Double สิบ เย้
เป็นจี้ที่ดีมากมันป่วนครับมันป่วน
เมืองถูกยึดไปแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
ป่วนฝั่งตรงข้ามจริง
Double สิบ
แถมยัง save ตัวเองต่างหากเฮ้ยนี่มันเตะไหมมันเตะผม ทีนี้มันจะมาเชิด อ๋อไม่มาเหยียบว่ะ เออไปก็ไม่รู้จะไปเชิดตกไหนอีกเนาะ
Double สิบสอง ตาฉันแล้ว
ผ่อนในห้องพัก
Double สิบสอง ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
สี่
สาม
ได้สามไม่เป็นไร
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
พิเศษ
รอมันไปเรื่อยๆนี่ผมไม่ได้มีโล่นะครับโล่
แปด
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ตาฉันแล้วที่มอบ
เปิดพิธี
ต้องรอ
รางวัล
อันนี้ก็ไม่สร้างละ
ห้า
โอ้ไม่ค่อยออกเลยวะ
สร้างแลนด์มาร์ค สาม
อ๋อรอบนี้ออกไหม
ตาฉันแล้ว
เออนี่เห็นไหมมันสร้างไว้เห็นไหมเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
สิบ
จัดไปสิบเนาะ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
เศษ
สร้างแลนด์มาร์ค เจ็ด
จะรอให้เขาเตะอีกแล้วอีกรอบนึงเหรอ
ตาฉันแล้ว ห้า
เออทอยสองออกห้าเจริญ แตก
สุดยอด
โอ้โหใจมันได้ว่ะเพื่อน ท่านผู้ชมใจมันได้ครับผม
ห้า
เอาไงดี
ตาฉันแล้ว
ใจมันได้ขนาดนี้ก็ อ่อยอ่อยเขาหน่อย อ่อยเขาหน่อย
Double สอง พิเศษ กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
ตั้งนี้ อย่าอย่างงงนะครับ ผมมีออฟเสริมนะครับดูด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามช่อง ใจมันได้ใช่ไหม เอาแตกไปเลยแล้วกัน เออ
ยอด
ขอพันแปดร้อย
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
ก็ครับ
ยินดีต้อนรับค่ะ
ก็ เอาเป็นว่าพอหอมปากหอมคอแล้วกันครับ ว่าจี้นี้มันควรที่จะหาไหม สำหรับผมคิดว่ามันมันควรที่จะหานะ โอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่มันสร้างโล่นี่หนึ่งครั้งนี่ แล้วมันอยู่ได้แบบ คือเอาง่ายๆเมื่อกี้ หมวก กำแพงเหล็กผมไม่ได้ใช้เลยนะ ใช้แต่ไอตัวนี้อย่างเดียวเนาะ แล้วก็สลับหลุมดำอะเลนหน้านี่จบเลยนะครับ ไอพวกที่ใช้ skill ที่มี skill หลุมดำหรือจี้หลุมดำนี่จบเลย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่โอกาสไม่น้อยนะครับ เนาะโอกาสนี่คือแบบ คือแบบติดรัวๆเมื่อกี้เห็นไหมสลับหลุมดำปุ๊บไปที่แลนด์มาร์คเรากลายเป็นหลุมขาวเลยไหมจากหลุมดำก่อนตอนแรกเป็นหลุมดำก่อนแป๊บหนึ่งปุ๊บเป็นหลุมขาวเลย แล้วมันมีหมีเนอร์เนาะ เมื่อกี้ผมเดินไปปุ๊บ ถ้าติดหมีเนอร์นี่ ผมก็ warp กลับกลับมาบ้านผมอะเอาง่ายๆถ้ามันวาง landmark ไว้ที่หลุมดำอะนะ หลุมดำไว้ที่ landmark ผมนะ แล้วมันไปยืนอยู่ที่ landmark ตัวเองใช่ไหม แล้วผมเดินไปเหยียบปุ๊บ ติดหมีเนอร์ปุ๊บ ผมก็กลับมาที่ landmark ผมอะ คือแบบมันเป็นจี้ที่ป่วนประสาทอะ แล้วก็ไอตัวเลน่าเนาะก็จะมีบัตรเชิญปาร์ตี้อยู่ในตัวเนาะ มันเหยียบเมืองตัวเองมันก็จะเชิญเรา เมื่อกี้มันก็ติดโล่อีกนะ เห็นไหม คือมันมันจบอะ จี้นี้ฆ่าเลน่าได้เลยอะ อ่า ผมแนะนำให้เพื่อนหานะครับ เพราะว่ามัน มันจะหมดวันไหนเนี่ย วันที่สิบเนาะ วันนี้วันที่เก้ายังเหลืออีกวันนึงนะ พรุ่งนี้อีกประมาณครึ่งวัน แนะนำให้หานะครับผม ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เอาไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวผมจะมารีวิวอะไรใหม่ๆให้อีกนะครับ สวัสดีครับ